สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนกับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยพ่อไสวพารวยครับ FC ครับผม มื้อนี้พ่อไสวมาเสริมดวงให้ปู่เพิ่นสวดให้ เพิ่นเอิ้นว่า อิติปิโส 65 หก สวดเต็ม 65 ซ้ำกันกับอายุของพ่อไสวพารวยครับ ซ้ำกันกับอายุของผู้เฒ่าพารวย ด้วยการนับธูป 65 ดอก จนกว่าสิสวดจบเด้อครับเด้อ FC ผม ปู่สวดจบแล้ว แล้วก็มีเทียน ธูปเทียนพร้อมกับธูปตัวเลขเสี่ยงดวง เป็นเลขดวงของพ่อไสวนะครับเนาะ แต่ว่าเลขที่ปู่ปล่อยมาหั่นคือ 6 เอาบ่แม่นครับ เลขที่สวดน้ำมนต์ได้ครับที่ผม ที่คลิปก่อนออกไปนะครับเนาะ มี 66 แล้วก็มี 69 บ่ได้ลง 62 ครับที่ผม เพราะว่าปู่มันว่าตัวเก่า ปู่เลยบ่เว้าว่าซั่นว่าครับ บัดนี้พอสวดเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ พ่อไหวก็เลยได้มาจุดธูปครับ จุดเอาธูป เป็นเลขธูป เป็นเลขที่เสี่ยงดวง เป็นเลขที่สิสร้างกุฏิให้ปู่นะครับเด้อ บ่แม่นสร้างครับ ต่อเติมกุฏิให้ปู่นะครับเนาะ สำหรับเลขตัวนี้สวดเสริมดวงแล้ว ก็หากว่าเลขออกในเลขธูปนี้นะครับ สามตัวสองตัวก็ตามซ่าง จีเป็นการเสริมกุฏิ ต่อเติมกุฏิให้ปู่ ดังที่คำพ่อไหวเคยอธิษฐานเอาไว้ครับพี่ผม ไปเฮ็ดหม่องใดก็บ่เคยสำเร็จกุฏิเนาะครับเนาะ มีแต่อุปสรรคต่างๆ บัดนี้ก็เลยมาอธิษฐานจิตอยู่กับปู่นี่ว่า ถ้ามีโชคมีหมาน เลขของปู่หั่นคือ 3883 ครับพี่ผม แต่ว่าเลขธูปมื้อนี้สิได้ตัวใด ที่แรกว่าสิไปจุดมื้อวันอาทิตย์นะ วันเสาร์หน้า ปู่เลยว่าจุดตรงนี้ล่ะครับ มันสิตรงกันบ่ ถ้ามันตรงกัน ค่อยไปยุ้มเอาหลายๆ ครับ ค่อยไปยุ้มหลายๆ เด้อ ว่าซั่นว่า คันมันบ่ตรงกัน ก็ให้กันไว้ ว่าซั่น ตาเลขฝันของปู่ ปู่เพิ่นมั่นใจ เพิ่นฟันธงไปที่ 8338 เพราะว่าเมื่อคืนนี้เพิ่นผีมาขอเลขได้อีกครับ เป็นได้ตัวกลับ ว่าซั่นว่าครับ เอาไปฟังปู่จักหน่อยนะครับเนาะ ค่อยมาลุ้นตัวเลขธูปของพ่อไสวนี่ครับ จุดไว้แล้วเด้อครับเด้อ สิเป็นตัวใด ค่อยมาเล่น มาลุ้นทีหลังครับ ที่ผมได้จุดไว้แล้วเรียบร้อยแล้ว ไปฟังปู่เพิ่นสิเว้าสู่ฟังว่าผีมาย้ำให้เพิ่นตัวใดครับ FC ครับผม
ซุมผีอันก็บ่แม่นซุมเก่าดอก
โอ้ ซุมใหม่มาบ่ปู่
ซุมใหม่เขาโลดมานั่นสิแม่นมาจุดไอ้ธูปเสี่ยงทายหั่นล่ะ
โอ้ มาชุดนี้ผีเอาธูปเสี่ยงทายมาจุดให้
เออ บ่ นั่นธูปเสี่ยงทายมันมีอยู่แล้ว
ครับ
ผีบ่ได้เอามาตัว
โอ้
มันมีอยู่แล้วบัดนี้ อันนั้นสิแม่นมันนั่น ไอ้เพิ่นจุดไปแล้วมันสิดับหั่นนะ
โอ้ ครับผม
บัดนี้ผีลงมาจุดต่อ เราเห็นอันเลข 3 เลข 8 บัดนี้อันหนึ่งเราให้เป็นกลมๆ ลงมา มันหลบใหม่บ่ได้เบิด ลมตื้อมาก่อน ผีต้นเปิดมานึ่งถึงตืดเลย โอ้ ฮ้องใส่กัน โอ้ย จะพอไป มึงเห็นตัวใดแล้ว ว่าซั่น กูเห็น 38 ตัวหนึ่งกำลังสิเห็นอยู่นี่ล่ะ จังที่มันเห็นแต่หัว ว่าซั่น มันสิเป็นเลข 0 บ่ ว่าซั่น เออ ปู่ก็เลยคิดว่า คือมันสิเป็น 380 นี่ล่ะ
โอ้
หรือ 0 หรืออัน 038 จังซี่ล่ะ
เออ คือชุดแรกนี่ คืนแรกปู่ก็มาฝันว่าผีสิพากันไปเอาเลข ย่างกายกุฏิปู่ไปนี่แม่นบ่ครับ
ย่าง เออ กายไปสวนไป เพราะว่ากุฏิปู่มันก็มีทางไปศาลปู่ตานะ
ครับ
บัดนี้เขาเจ้าโลดไปลูบ เพิ่นว่า มึงไปลูบอยู่หม่องอันเงาเพิ่นนั่นน่ะ มึงเห็นตัวใด ว่าซั่น เห็นเลข 8 ก่อน ว่าซั่น ลูบมาแล้วเห็นเลข 3 ว่าซั่น
ครับ
ตัวนี้ละ ว่าซั่น เห็น 38 สิเอาเลขซุมนี้ไปฝากพี่ฝากน้อง ว่าซั่น เขาก็บ่มีฐานะบ่ดี บ่มีเงินซื้ออยู่ซื้อกิน เอาไปเขาต่อดวงต่อชะตาต่อโชคก่อน ว่าซั่น
ครับ
บัดนี้ปู่ก็เลยฮู้เมือเทื่อแรก
ครับ
อันมาฝันเมื่อคืนนี่ได้ตัวนี้ล่ะ
โอ้
บัดนี้
ก็มาฝันเมื่อคืนนี่ก็ว่าผีชุดนี้เป็นผีชุดใหม่มา
เออ ชุดใหม่มา เขามา เขาเลยเห็นธูปยังมาอยู่นี่ ว่าซั่น จุดลงมันก็นำธูปจุดบ่เบิดนั่น เขาเลยเห็นเลข 38 ตัวหนึ่งมันหลด มันไหม้พอได้เบิด
โอ้
มันหลดลมหลดตึงมาก่อน เขาจะหลดแตกวุ่นนี้เลย
โอ้ ลมมาแฮงนะ เขาเจ้าย้านลมมันจะเราพากันวุ่นหนีเลยว่าติ
แต่ว่าเมื่อคืนนี่อยู่นี่ก็ลมนี่นะ
ครับ
เออ อยู่นี่ลมว่าซั่น แต่ว่าบ่มีฝน
ครับผม บัดนี้ปู่ก็เลย มื้อเช้านี่ไปอำเภอบ่ปู่
ไปอำเภอ ว่าติไปอัน ให้มรรคทายกไปซื้ออัน 380 นี่แหละ หรือ 38 นี่แหละ
ครับ
มันบ่ ลอตเตอรี่เขายังบ่ขายเลยบ่มา
ครับ ที่ว่าปู่ว่ามั่นใจมันเป็นเลขสองตัวนี่ มันสิอาจอยู่ล่างก็ได้
เออ อาจจะอยู่ล่างก็ได้เพราะว่าสิซื้อ
ปู่
38 นี่แหละ
ครับผม
38 คิดว่าเป็นล่าง
ครับผม
38 ล่าง เพราะว่าคันเป็นนั่นบนนี่ก็ คือสิบ่คือดอก เพราะว่ามันบ่แม่นสามตัวไง
ครับผม
บัดนี้ผีมาจุดธูปอันที่ไหม้บ่เบิดเนี่ย ก็ได้อัน 38 นี่นะ
โอ้ สองคืนนี่ฝันได้เลข 38 83 หมด
เออ ได้ตัวเดียวกันหมด แต่ว่ามันสิเป็นสามตัวอยู่ มันบ่เป็น
ครับ
แต่ว่าขันน้ำมนต์นั่นคืออัน เปิดดวงให้คุณพ่อไสวนี่นะ
ครับผม
ได้ 66 แต่ว่านั่น หรืออาจจะเป็น 62 ก็ได้ แล้วแต่ใจ แต่ว่า 66 นี่มันก็อาจจะเป็น 99 เนาะตามปกติ
ครับผม
แต่ว่าอันนี้สำหรับเลขไอ้ภาษาไทย
ครับ
คันเลขอาราบิกหั่น มันเป็น 62
ครับผม
ชัดเจนอยู่ 62 แล้วก็
62 ชัดเจนเลยเนาะปู่เนาะ
เออ ชัดเจนดี
ครับ
แต่ว่ามันสิมาบ่ล่ะ แล้วแต่สิคิดเอาดอกว่า
ครับผม เพราะว่าของปู่นี่คือเม็ดเดียวคือ 8338 คันเป็นสามตัวนี่ปุ๊บนี่ก็ 380
วันนี้เลขอันเปิดดวงคุณพ่อไสวเนี่ย
ครับ
เสาร์อาทิตย์เนี่ย มันเป็นคู่หมั้นคู่หมายนะ
โอ้
เออ ครับ พอดีแม่เฮียงนี่มาแล้วเกิดวันอาทิตย์
ครับ
ก็เลยมาสวดเปิดดวง พ่อไสวเกิดวันเสาร์
ครับ
ก็เลยให้จุดมื้อนี้ลองเบิ่ง
ครับ ครับ
จุดเบิดทั้งธูปทั้งเทียนทั้งหยัง
โอ้ ว่าที่เลขธูปนี่มันสิเป็นตัวใด
เออ มันสิเป็นตัวใด
เออ มันสิมาตรงกันบ่
เออ ตรงหรือบ่ตรง พ่อไสวต้องซื้อเด้
ครับผม เพราะว่าได้ขอแล้วเนาะปู่เนาะ
เออ ได้ขอแล้ว เพราะว่าปู่ก็สวดจนเหงื่อแตกเลย
<laughs>
65 จบ
ครับผม
ปู่ก็สวด 66 นี่แหละ
ครับ แม่นอยู่ปู่
เออ
ปู่สวด 66
เพราะว่าอันปู่ก็บ่ได้ ปู่ก็หลับตาสวดเนาะ
เออ
พ่อไสวรถจับอันธูปอัน 65 ไปแม่นบ่ล่ะปู่ก็บ่ได้อยู่ที่ไหน
ครับผม
ปู่ก็ยังมาสวดเป็น 66 จบยังบ่ได้นัดหมายอะนะ
โอ้ ครับผม เลขธูปกับเลขอันนับจุดน้ำตาเทียนก็เป็น 66 พอดี
เออ แต่ว่าอันปู่หั่นบ่ได้เมินขึ้นว่าอัน
เออ
บ่ได้เหลียวเบิ่งว่าอัน ไอ้ธูปพ่อไสวเบิดหรือยังอะนะ
ครับผม
แต่ว่าปู่โลด ไอ้เมินขึ้นโลดเห็นพ่อไสวจับเป็นอันสุดท้าย แต่ว่าปู่ก็เลยได้สวดต่อไป
โอ้
บัดนี้แต่ว่านั่น บัดนี้ปากปู่เพิ่นนั่น ไอ้ไปบ่ทันได้จบยังสวดอีกบทหนึ่ง มันเลยเป็น 66 จบ
โอ้ ครับผม ที่ไปที่มาครับพี่ผม
บ่แม่น 65 จบ
เอาบัดนี้
66 จบ
เดี๋ยวสิพาเอฟซีไปเบิ่งเลขธูป เลขตัวใดครับผม
ลองไปเบิ่ง ลองเบิ่งดู
ครับผม
เอา โชคดีเด้อ
ครับผม ครับ เอฟซีครับผม เลขธูปที่จุดได้วันนี้ 491 นะครับเด้อ เอฟซีครับผม อันนี้เป็นเลขเสี่ยงดวงของพ่อไสวครับนะ เลขเปิดดวง ธูปก็แตกผ่ากลาง แต่ว่าบ่ได้แตกตรงเลขครับ พี่ แตกทางหน้าออก แต่บ่ฮู้ว่ามันสิแตกออกหรือบ่ออก งะปางซางอยู่ครับ เอฟซีครับผม อันนี้เป็นโชค เป็นดวงนะครับเด้อ เดี๋ยวสิเขียนเลขสรุปให้กับเอฟซีทุกท่านทุกคน อันนี้คือเลขดวงพ่อไหวนะครับเด้อ เอฟซีครับ เอา ไปสรุปเลขนำกันครับ FC ครับผม
เป็นเก้านี่แหละ บ่เก้าก็เอา 69
ครับ FC ครับผม
129
ตัวเลขเป็นเลขธูปเสี่ยงดวงของพ่อไสวสวดวันนี้ 65 จบนะครับ ปู่เป็นผู้สวดให้ อิติปิโสถอยหลังเพิ่นว่าครับ FC ผม
มาเข้าหนัก
อิติปิโสถอยหลัง 65 จบนะครับเด้อ FC ครับผม ก็เลยได้เลขมาชุดนี้ครับ FC ผม เป็นเลขดวงของพ่อไสวนะครับ บ่ได้เกี่ยวกับเลขของปู่ เลขของปู่เพิ่นมี 3883 เม็ดเดียวครับ FC ครับผม เอา โชค
ยังไงยาย
โชคหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับเด้อ FC ครับผม คำว่าเป็นเศรษฐีจงเป็นของ FC ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ ตัดสองตัวให้มี FC ก็คือมี 49 41 91 หรือมี 61 ด้วยครับ FC ครับผม
กล้องจะเกลือด้วย
ฝันดีบ่แม่
โชคหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผม ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีงามครับผม